สวัสดีมากมายแด่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสปอยชาลี แชปลินซึ่งในตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า The Thief Catcher หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือจับหัวขโมยนั่นเอง แต่ว่าหนังเรื่องนี้นั้นปักชาลีของเราไม่ได้เป็นพระเอกครับ โดยพระเอกเรื่องนี้ก็คือคุณลุงฟอร์ดสเตอร์ลิงซึ่งแกก็เป็นนักแสดงชาวอเมริกันนะครับ แล้วแกก็เล่นหนังกับชาลีบ่อยเหมือนกัน รวมถึงหนังเรื่องนี้ด้วย อ่ะ ส่วนเรื่องเรื่องจะเป็นไงนั้นก็ไปดูกันเลย ที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่งนะครับ ตำรวจก็มารายงานกับนายตำรวจว่า มีเหตุโจรปล้น แต่ว่าโจรนั้นหนีไปซะแล้ว ตำรวจไล่ตามไม่ทัน แล้วนี่ก็คือโจรทั้งสามคนครับ พวกเขาก็ปล้นของมาได้เยอะเลย และพวกเขาก็กำลังจะแบ่งของกัน และส่วนนี้ก็คือคุณลุงฟอร์ดสเตอร์ลิงครับ ซึ่งแกก็เป็นนายตำรวจคนหนึ่งครับ และเผอิญแกก็มาเจอโจรสามคนครับกำลังแบ่งของกันอยู่ ซึ่งโจรนั้นก็แบ่งของกันไม่ลงตัวครับ ก็เลยเกิดการทะเลาะกัน จนกระทั่งก็มีโจรคนหนึ่งถูกผลักตกหน้าผาไป ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น คุณลุงฟอร์ดก็สามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้ทั้งหมดเลย แต่แล้วโจรที่เหลือสองคนนั้นก็เห็นครับว่าลุงฟอร์ดนั้นได้ถ่ายรูปพวกเขาเอาไว้ ลุงฟอร์ดก็ตกใจเลย โอ้ชิบหายแล้วแม่งเห็นกูแล้ว โจรทั้งสองคนก็เลยไล่ตามลุงฟอร์ดไปแหม่โจรไล่ตามตำรวจมันฟังดูแปลกๆไหมเนี่ย อ่ะแต่ก็พอเข้าใจได้ พอดีโจรมันมีสองคนนะครับ แถมมีปืนทั้งคู่เลย ส่วนลุงฟอร์ดนั้นถึงแม้ว่าแกจะเป็นตำรวจ แต่แกไม่ได้พกปืนมาครับ แกพกมาแค่หมากับกล้องถ่ายรูป แต่พอลุงแกหนีไปแกก็หลบไปครับ แกล้มลุกคลุกคลานจนน้องหมาต้องช่วยพยุง และแกก็หลบหนีเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งครับ ส่วนโจรสองคนนั้นก็ไล่ตามลุงอยู่ แต่ก็คลาดสายตาไปซะแล้ว แต่เผอิญโจรก็เห็นครับว่าไอ้ผ้าที่ตากตรงเนี้ยมันกระเพื่อมกระเพื่อม สงสัยลุงมันแอบอยู่หลังผ้าแน่นอน โจรสองคนก็เลยจับตัวคนที่อยู่หลังผ้า แต่พอเปิดผ้าดู อ้าว ไม่ใช่ลุงแต่เป็นป้านี่หว่า ป้าก็เลยด่าเช็ด แถมถีบตูดโจรจนโจรต้องหนีไป ส่วนทางลุงฟอร์ดนะครับ ระหว่างที่แกแอบอยู่ตรงหลังประตู เจ้าของบ้านก็ดันเปิดประตูครับ แล้วก็สาดน้ำ ว้ายเต็มหน้ากูเลยแหมเจ้าของบ้านคงจะคิดนะ จะไปรู้ได้ไงว่ามีใครแอบอยู่ แต่พอลุงแอบต่อสักพักหนึ่ง โจรก็มาครับ และโจรก็รู้ว่าลุงนั้นแอบอยู่หลังประตู โจรก็เลยยิงปืนใส่ประตู ลุงแกก็ต้องชิ่งสิครับ อยู่เป็นเป้านิ่งทำไมล่ะ และลุงฟอร์ดก็เลยหนีมาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งมาถึงกระท่อมหลังหนึ่ง แกก็เลยเข้าไปหลบในกระท่อม โดยหารู้ไหมว่าไอ้กระท่อมเนี่ยเป็นกระท่อมของโจรครับ เออ มันเป็นรังโจร แม่ลุงจะรอดไหมเนี่ย หนีโจรแต่เข้ามาหลบในรังโจรเนี่ย โอ้ยไอ้นู่นตกไอ้นู่นหกไอ้นี่แหก โอ้ยตกใจหมดกล่องร่วง โอ้ย <laughs> ลุงแกก็ลกไปหมดแล้ว แล้วพอลุงแกเข้ามาหลบสักพักหนึ่งครับ แกก็จะออกไปข้างนอก แต่ว่าแกก็ดันเจอโจรครับอยู่หน้าประตูเลย แกก็เลยรีบกลับเข้ามาข้างใน แล้วเข้าไปหลบอีกห้องหนึ่งในกระท่อม ส่วนโจรทั้งสองคนนั้นพอเข้ามาในกระท่อมนะครับ เขาก็จะเก็บเสื้อผ้าเพื่อจะย้ายแหล่งกบดานใหม่ และพอดีไอ้เสื้อผ้าของโจรคนหนึ่งครับ ก็อยู่ในห้องที่ลุงฟอร์ดนั้นหลบอยู่ครับ ลุงฟอร์ดก็เลยต้องหลบอยู่หลังเสื้อ แม่แต่ที่หลบก็ไม่มีหลบหลังเสื้อมันจะไปพ้นอะไรล่ะนั่นแหละครับโจรคนนี้ก็เลยหาลุงฟอร์ดเจอลุงฟอร์ดก็เลยหนีไปด้านหน้าแต่ก็เจอโจรอีกคนหนึ่งดักเอาไว้ลุงฟอร์ดก็เลยรีบหลบกลับเข้ามาห้องเดิมและตอนนี้โจรก็ reload กระสุนปืนใหม่แล้วครับเพื่อเตรียมพร้อมจะจัดการกับลุงฟอร์ดระหว่างนั้นลุงฟอร์ดก็แอบมองโจรสองคนไปด้วยครับเพราะแกไม่มีทางหนีและโจรก็เถียงกันครับว่าใครจะเป็นคนจัดการลุงฟอร์ดทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจโดยการโยนหัวก้อยกันครับพอโยนเสร็จโจรคนหนึ่งก็ต้องเป็นคนจัดการพอลุงฟอร์ดแกรู้ว่าแกถึงฆาตแน่แล้วแกก็ขนหัวลุกเลยครับดูผมแกสิตั้งเชียและโจรที่ได้รับหน้าที่จัดการลุงฟอร์ดนั้นก็เข้าไปหาลุงฟอร์ดครับลุงฟอร์ดก็ช็อกจนหัวตั้งส่วนโจรอีกคนหนึ่งก็ไปดูลาดเลาหน้าบ้านครับแต่เผอิญน้องหมาของลุงฟอร์ดนั้นก็จะเข้ามาช่วยลุงฟอร์ดครับแต่โจรก็เอาปืนยิงไล่หมาแต่ทว่าเสียงปืนนั้นก็ดึงดูดให้ตำรวจสองคนครับเข้ามาดูเหตุการณ์นะและหนึ่งในนั้นก็คือบักชาลีของเรานั่นเองแม่เรื่องนี้แกเป็นตำรวจนะเนี่ยบักชาลีก็สงสัยครับว่าที่นี่มีเสียงปืนเกิดเหตุอะไรขึ้นโจรที่ได้รับหน้าที่จัดการกับลุงฟอร์ดนั้นก็เลยต้องออกไปด้านนอกครับเพื่อไม่ให้ตำรวจสงสัยแต่ว่าพอดีน้องหมาของลุงฟอร์ดนั้นก็แอบมุดรูเข้ามาหาลุงฟอร์ดครับลุงฟอร์ดก็เลยเขียนจดหมายแล้วก็ฝากจดหมายให้น้องหมานั้นฝากไปส่งสถานีตำรวจด้วยเพื่อเรียกให้ตำรวจนั้นมาช่วยแกส่วนทางฝั่งบักตำรวจชาลีนั้นก็เข้ามาตรวจในบ้านครับเพราะว่าสงสัยว่าที่นี่มันมีอะไรแปลกๆและบักชาลีนั้นก็อยากจะเข้าไปตรวจห้องด้านในครับแต่พอเปิดประตูยื่นหน้าเข้าไปปาบมาเต็มๆเลยลุงฟอร์ดแกคิดว่าบักชาลีเป็นโจรครับก็เลยเอาไม้ขวาดฟาดหน้าบักชาลีก็เลยเดินมึนออกไปเลยครับโอ้ยไม่มีอะไรเว้ยที่นี่ไม่มีอะไรกลับดีกว่าและพอบักชาลีกลับไปแล้วโจรก็เลยจะเข้าไปจัดการลุงฟอร์ดต่อครับลุงฟอร์ดก็เลยต้องวิ่งหนีตายแต่ก็โดนดักหน้าดักหลังไปหมดในกระท่อมก็โดนไล่ยิงหน้าบ้านก็โดนดักพอโจรตัวแกก็หมาจนตรอกแล้วครับแกก็เลยกระโดดงับคอโจรเลยส่วนทางน้องหมานั้นก็ไปที่สถานีตำรวจแล้วครับแล้วก็ส่งจดหมายให้นายตำรวจที่นั่นรู้ว่าลุงฟอร์ดต้องการความช่วยเหลือตำรวจทั้งโรงพักก็เลยกรูเข้าไปช่วยลุงฟอร์ดทันทีแล้วพอดีโจรที่เฝ้าอยู่หน้าบ้านนั้นก็เห็นแล้วครับว่าตำรวจมาแล้วส่วนทางฝั่งโจรที่ไล่ลุงฟอร์ดอยู่นั้นก็ตามไล่ยิงลุงฟอร์ดแต่ยิงไปเรื่อยๆกระสุนก็หมดครับโจรก็เลยจะทุ่มของใส่ลุงฟอร์ดแทนแต่พอดีโจรที่อยู่หน้าบ้านก็เข้ามาพอดีครับก็เลยรับเคราะห์แทนลุงฟอร์ดไปลุงฟอร์ดก็เลยอาศัยช่วงชุลมุนนั้นหนีออกไปนอกบ้านและตำรวจก็บุกเข้ามาครับเขาพยายามจะเข้าไปในกระท่อมโจรก็โลกเลยเพราะว่าตำรวจมาเป็นฝูงพวกเขาก็เลยต้องรีบหนีเข้าไปห้องด้านในแต่เผอิญลุงฟอร์ดนั้นแทนที่จะหนีไปครับแกยังแค้นโจรแกก็ได้หยิบไม้กระบองขึ้นมาอันหนึ่งแต่จะเข้าไปตีหัวโจรแต่ปรากฏว่าเป็นตำรวจเพื่อนแกครับเฮ้อมาช่วยแท้ๆกลับโดนตีหัวซะได้แล้วบักชาลีนั้นก็แอบย่องเข้ามาหลังลุงครับโดยเขาคิดว่าลุงนั้นเป็นโจรเหมือนกันเพราะว่าลุงนั้นทำร้ายตำรวจ บักชาลีก็เลยเอากระบองตีหัวลุง แต่ปรากฏว่าทั้งคู่นั้นสลบล้มทั้งยืนพร้อมๆกันเลยครับ พอดีภาพเหตุการณ์มันเร็วมาก เราดูไม่ทันเลยครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหนังต้นฉบับนั้นไม่ได้ถ่ายส่วนนี้เอาไว้ หรือเขาตัดออกก็ไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ผมเดาก็คือ ดูเหมือนว่าก่อนที่บักชาลีจะตีหัวลุงฟอร์ด ลุงฟอร์ดก็หันมาตกใจตีหัวบักชาลี ปรากฏว่าทั้งคู่โดนตีหัวพร้อมกัน ทั้งคู่ก็เลยเป็นลมสลบพร้อมกันเลยครับ จบแล้วจ้า เป็นไงบ้างครับกับบักชาลีตอนจับขโมย ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นตอนสั้นหน่อย ถึงแม้ว่าบักชาลีนั้นจะไม่ได้เป็นตัวเอก แต่ก็ยังสนุกใช้ได้เลย และลุงฟอร์ดนั้นแกก็หาใช้ได้ครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับบักชาลีตอนนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เอาละครับ เมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ